ครับมื้อนี้มารีวิวเฮ็ดเรือนน้อยครับ หรือเถียงนาน้อยครับค้อยนางครับ ใ
ก็บ่บอกเขาออก
ส่เสาเพียงหกต้นครับพี่น้องนี่นะครับ เถียงนาน้อยค้อยนางหรือเรือนน้อยครับอยู่ในป่ายางครับ เสาเพียงหกต้นครับ คันใส่เสาปูนแฮ่งอยู่ได้โดนครับ นี่ครับ แล้วก็มีคานมีคือเรือนนี่แหละครับเฮ็ดอยู่ได้โดนนะครับ งบประมาณนี่ก็ประมาณเสาต้นหนึ่งต้นละพันครับตอนนี้ เป็น6,000รวมสังกะสีรวมเบ็ดเสร็จก็ประมาณหมื่นต้นๆครับ ก็ไม้ครับ ไม้แป้นไม้หยังเขาก็ เลื่อยเองเฮ็ดเองครับ นี่เบิ่งครับไม้คือไม้คาน น็อตยึดอย่างดีใส่ได้โดนครับคันเฮ็ดแบบนี้ นะครับ สังกะสีนี่ใช้15แผ่นครับ แล้วก็ไม้ อันนี้ใส่หนึ่ง สองสามสี่อย่างละสี่เป็นแปดครับ คือไม้ ตัวนี้ครับ แล้วก็ไม้ ค้ำคาน ตรงกลางสอง อันนี้ก็สองครับไม้ คานยำกลาง อันนี้ก็ข้างละสี่คือกันครับ ตีออกมาเป็นจั่วครับ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก กับหม่องพุ่นครับ เป็นหกครับ แล้วก็ไม้ตีนี่อีก หนึ่งสองสามสี่คือกันครับ คือไม้นี่ครับ อ่านเอา ไว้เท่านี้นะผู้ใดอยากมีไอเดียไปสร้างเรือนน้อยสร้างบ้านครับ งบประมาณนี่ก็สาอยู่เป็นเรือนเป็น นั่นได้นะครับเรือนน้อยค่อยนั่ง เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินได้ครับ จบการรีวิวเรือนน้อยเถียงนาน้อยควายนางครับนี่ครับ สวัสดีครับ